โอ้ ทางเสมอรถเลยอ่ะพี่น้อง เว้ยจานอย่าพลาดนะ ลูกพี่ เสมอรถเลยครับผม อันตรายมากเลยอ่ะ ดูอ่ะ อูแคบนะเนี่ยทุกคน แคบเลยแหละ ไปไงวะเนี่ย มีที่ตีโค้งพอดีล้อเลยอ่ะทุกคน ป๊าด ระวังเด้อระวังเด้อเสมอรถเลยอ่ะเสมอล้ออ่ะ ว่าจันก๊อฟ โหดร้ายเหรอวะเบาๆเด้อลูกพี่เด้อผมเสียวว่ะ ทางมันจะสุดไหมเนี่ย สิบสี่ตันนะครับ <laughs> ขี่ตามคันนา รวมรถก็เกือบเกือบ ยี่สิบตันอยู่มั้ง โอ้โหเซมิมต้องไปโบกครับ แมคโครเดินไกลก็บางทีก็ไม่ไหวครับต้อง <laughs> ไปงี้แหละ เอ้า ป๊าด สู้เขาก็ว่าทีมงานเขาวะ เสมอรถเลยอ่ะ เฮ้ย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 เบาเบาเบาลูกพี่ เบาด้วยจาน ได้ไหมน่ะ ลงไปดูก่อน ได้ไหมเนี่ย ฮะ ไปล่องอยู่ไสครับ มันแคบปนเนาะ บ่ไหวปะ ไปไม่ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวมันเผื่อเดี๋ยวกลัวมันจะตกตรงเนี้ย แม็ก ขึ้นไป เบียร์เบียร์กันนะ เออ เออเยอะไปกันเลยไหม ไม่ต้องบอก แคบเอาแค่นี้ก่อน ฮะ แม็ก ขับสิบล้อตามไปลงมา มึงอ่ะลงมาเขาจะลงรถ มึงจะไปนั่งยังอยู่นั่น โอ้ย เออ จะลงนี่แหละเดินไปดีกว่า อันตรายครับอันตราย ถอยรถก่อน โคตรเลยโคตร โอ้ มันแคบจัดครับแคบจัดไปแม็ก ยับรถ ทั้งรถ
รับไม่ได้วะล่ะ
ไปได้อยู่ แต่มันแคบโพด ฮะ เออมันเดี๋ยวมันจะตก ย่านแต่มันจะเฮียนะ ย่านแต่มันสุดปุ๊บแล้วมันแมคโครมันจะเฮีย
เออเดินไปเลยอยู่ไกลกลางไหม
เออ มันเป็นยังดอกมันอันตรายปะ
เดินลงข้างหน้าเลยก็ได้
เราจะเพิ่นแล้ว
พลาดได้มันยาก
นั่นแหละ พลาดมากอะตกทะเลแหละ นี่แหละครับเพื่อความปลอดภัย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม จะไกลก็ ไม่เป็นไรครับตรงนี้แหละมันแคบตรงนี้แหละ มันเสมอรถเลยอะ พลาดมามันมันยากครับ ไม่เสี่ยงดีกว่าครับของแบบนี้ มัน ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ได้ไม่คุ้มเสีย เดินไกลหน่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แต่ถ้าตกมานี่ งานเข้าเลยครับ เนี่ยยิ่งแคบไปหน้าดูอะ ไอ้รถรถเทรลเลอร์เบาๆอ่ะมันขี่ไปได้อยู่ แต่อันนี้มันหนักด้วยอ่ะแล้วถ้าแบบมัน ปิ๋วมานิดนึงอ่ะ รู้เรื่องเลยนะทุกคน มันมีหลายคลิปนะครับผม บางทีเข้ามาทางแบบนี้อ่ะ บางทีทางซุดอ่ะ แล้วก็เอียงเลยอ่ะ อันตรายครับ อย่าไว้ใจทาง นี่แหละ อย่าวางใจคน เห็นทางแข็งๆแบบนี้อาจจะไม่แข็งก็ได้นะ ใครจะไปรู้ หรือมันอาจจะเลี้ยวพลาดก็ได้นะทุกคน บางทีก็ อยากให้ทุกคนระวังครับ ระวัง ระวังก็ดีที่สุด มันจะไม่เกิดความเสียหายเยอะ ถ้ามันเสียหายมามันหมดเยอะครับ มันหมดเยอะ ในจะค่ารถมากู้อีก รถมาดึงอีก เสียหลายอย่างครับ ดีแล้วครับที่ตัดสินใจลงตรงตะกี้ครับ นี่มันจะมีโค้งตรงนี้อีก เออ อันตรายครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย อ่ะ คิดถูกต้องแล้วแหละ ที่ทำแบบนี้ เดินไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับ เดินไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว ถ้าไปได้นี่ ถ้าทางใหญ่กว่านี้นิดนึงนี่ไปได้เลยนะเนี่ย อันนี้มันแคบเกิน เอา ซ้ำนี่แหละ สวัสดีครับ พี่น้อง